สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมเราจะมาประกาศรางวัลโดรนเวฟกัน เย้ แต่ว่าก่อนหน้านะครับผมเหลืออีกเวลาอีกห้าวันเท่านั้นกิจกรรมอีเวนต์นี้ก็จะจบลงแล้วครับผมฮาโลวีนเราก็จะมีการเนี่ยดูดิคาอยู่สามสิบใบสามสิบใบหนึ่งร้อยสี่สิบใบเราจะมาเปิดให้หมด <laughs> จะเก็บไว้ทำไมใช่ไหมล่ะอ่าเดี๋ยวเราลองมาเปิดเจ้าใบสีฟ้าก่อนนะครับผมซึ่งในนี้มันก็จะมีอะไรนะถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย อ๋อเน่เน่เน่ประมาณนี้ประมาณนี้เออวะ โอเคครับผมมาดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างครับ ซึ่งเอาจริงนะ มันจะได้อะไรล่ะ <laughs> ไม่มีมีหมดแล้ว อ่าอันนี้คือเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูไงเฮ้ย แอนิเมชันใหม่ปะใช่ปะ ดูดิเออเนี่ยอ่าแล้วตอนนี้ขึ้นชื่อข้างล่างเฮ้ยดูดีนะดูดีนะ เออว่าดูดีมาก สวยงามครับผมนี่เลยข้ามไปแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะนี่นี่ได้ damper มาได้มาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> โอเคไปเรื่อยๆครับ อันนี้เราก็จะไปกันเร็วๆนะ ซึ่ง rate เฮ้ย rate ทองว่ะ rate ทองว่ะต้องได้หุ่นเป็นตัวตัวแล้วล่ะ เออเฮ้ย ดูดีขึ้นเยอะเลยแล้วมีเออไอเนี่ยอยู่ข้างล่างโอเค เมื่อเขาก่อนอยู่ข้างบนนู่นโอ้โห มันต้องแหงนหน้าขึ้นไปดูกระดกตาขึ้นไปดูกรอกตาขึ้นไปนะ นี่เหรอนี่คือ rate ทองเหรอ อุ้ยได้ปืนไฟฟ้ามาบึ้มเลยว่ะและ แชตเตอร์ และก็น้องไบซิ่งด้วยครับผมน้องไวสตาร์ของเรามากันทุกรอบเลยนะ โอเคโอเคสลับมานี่มั่งครับผมไปสีแดงมั่ง อันนี้ก็จะมีอาวุธนะครับแต่ว่าเป็นเศษๆด้วยนะไม่ได้มาเป็นแบบเต็มๆอ่ะ เออ เราโอ้โห แต่ดูดีดูดีข้ามมาเลยครับผมนี่ไง ว้าวว้าวโอเคครับนะ อ่ะสีม่วงมั่งครับ เรามาเปิดกันทุกอันเลย คือวันนี้ไม่หมดเราไม่เลิก <laughs> แหมทำอย่างมีเยอะมีอยู่น้อยหนึ่งเฮ้ยเลททองด้วยครับ ต้องต้องโดนแล้วต้องโดนแล้ว อะไรมาเป็นทองอ่ะเลททองนี่คืออะไรอ่ะ เลททองจากการม่วงเงินนะนี่เลยแบ็คลิโอเล่ครับ เฮ้ยหุ่นเป็นตัวตัวก็มาในการเงินเว้ยเฮ้ย โอมาอีกคนนึงโอ้โหเจมครับ อันนี้ของคอนดอร์นะนี่ไงคอนดอร์มาห้าร้อย <laughs> มาอีกห้าร้อย แหมถ้าเกิดเป็นคอนดอร์มันก็จะดีเลยใช่ไหมล่ะแทนไอ้เจ้าแบ็คลิโอเล่เนี่ยนะย่อ sniper เอาอีกดีเอาอีกดี อือหือตึงอ่ะผมว่านะ rate อะไรอ่ะว้ายชมพู rate ม่วงครับ ข้ามไปเลยครับผม rate ม่วงเนี่ยมันไม่น่าประทับใจเท่าไหร่หรอกนี่เฮ้ยแต่พันหนึ่งเลยนะ นี่ โอเค ต่อไปครับเอาสีแดงบ้างแดงบ้าง โอเค ชึบ อืมเรารู้กันอยู่นะ เหลืออย่างละสิบอย่างละสิบป่ะเราไปนี่ต่อครับผมเราไปการ์ดม่วงเอ้ย การ์ดข้อมูลทั่วไปครับ และ rate ที่ออกมาสีชมพูป่ะใช่ไหมเออเออตะกี้มันมีขอบป่ะใช่ไหมก่อนที่กำลังจะเข้าห้องเนี้ยมันมีขอบออกมาไว้ว่าเดี๋ยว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 เราลองดูใหม่ครับผมว่า rate อะไรนะ เราดูได้จากตรงนั้นแน่ๆเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวคอยดูนะเนี่ยขอบขอบอ่ะ ขอบขอบห้องอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ rate ทอง เออนี่ไง เออเราดูได้เอ๊ะหรือว่ามันมีมานานแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้สังเกตเหรอ <laughs> ใช่ป่ะเออ rate ทองเราต้องกดดูหน่อยเผื่อได้ เผื่อได้ ทองอะไรวะ เฮ้ย นี่ไงเฮ้ยเอาโชโคจิ โอ้ยเป็นอโนโชโคจิครับผมแพ้เอเลี่ยนของเรา เออเออเออตอนนี้เราก็ไม่ต้องรู้ข้างในแล้วสิว่า rate อะไร เราดูได้จากขอบประตูห้องเลยครับ rate ธรรมดาขาวจั๊วะ แต่ว่ามันขึ้นมาเป็น rate น้ำเงินนะเนาะ ไปข้ามเลยครับ เศษล้วนแน่นอน ไปต่อไปต่อครับผมเออ ใช้ได้นะ แหม่ ต่อไป อือหือ ข้ามสิจ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยรูซับดูเออร์มาบึ้มเลยว่ะ จัดไปครับผม เลดทองครับทองครับผมทองครับผม เอาเว้ย อือหือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วดูนี่ไง ชัตเตอร์อีกแล้ว <sighs> แล้วเลยคือเอาจริงเราต้องการอะไรวะ เฉินโลไงเป็นตัวตัวไงเออใช่ป่ะ ใช่ดิเราต้องการเฉินโลเป็นตัวตัวเราต้องตั้งอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง มันถึงจะแบบดูโอเคขึ้นโอ้ยไปครับผมข้ามเลย ว้าว ไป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 เราไปเร็วๆแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไปประกาศผลรางวัลกันดีกว่าโดนเวฟด้วย โอเค ก็นะไอ้โหมดไอ้อันเนี้ยมันได้ง่ายแล้วมันก็รางวัลมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะ คือ meta มันก็จะอยู่ในการ์ดม่วงไงหรือไม่ก็การ์ดค่าหัวไปเลย นี่เลททองเลยครับข้ามเลยจ้า โอ้นี่ได้ซับลูเออร์ดัมเปอร์มาเลยครับ ไม่ได้หุ่นเลยว่ะ ไป ชมพูเลทเรียกเรียกเลทม่วงดีกว่า ข้ามครับผม อันไหนอันไหนม่วงอ่ะ อันนี้คือม่วงแล้วเหรอพันเดียวเนี่ยนะอ๋อนี่ไงชัตเตอร์ห้าพันชิ้นครับ ยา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  ไปเราเปิดให้หมดเลยครับผม เลททองจ้าเลททองจ้าแล้วอะไรมาเป็นทองละจ้าข้ามเลยโอ้โหซับลูเออร์อีกแล้ว เฮ้ย <laughs> อันนี้คือเราต้องการมันจริงๆใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนไม่มีอ่ะเพื่อนๆก็อาจจะต้องการมันอยู่ อันนี้ผมก็จะเอาตัวเองเป็นเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดีนะเพราะว่าความเกลือของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใช่ไหม เออโอเคครับผมตับสุดท้ายครับโลสุดท้ายของเรา เลดทองด้วยครับ โอเคมาดูกันว่าทองมันจะทองสักแค่ไหนเชียวปาบ โอโชโคจิ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ่นที่ยังเล่นได้เล่นดีอยู่นะ แต่ก็อย่าไปบวกกับดักมากล่ะ คอนดอร์ดักเนี้ยแพ้ก็ไม่รอดโอเคครับผมตอนนี้เราเหลือแดงทองโลสุดท้ายครับ มาดูกันว่าจะได้อะไร แดงทองครับผมต้องได้อาวุธเป็นชิ้นๆแล้ว จัดไปดินี่ไงโจตัน ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอ่ะเออได้มาเป็นอันนี้ไม่น่าเกลียดและอาวุธจรวดน้ำแข็งเนี่ยก็ยังเล่นได้สบายๆเลยครับผมและตับสุดท้ายสำหรับม่วงครับผมแล้วก็โลสุดท้ายสำหรับ อีเวนต์นี้ด้วยของผมนะเกลี้ยงเลย โบเบ๋โบเบ๋ โอเค จัดไปครับ นี่ไงได้เจมส์วอลล็อกซี่มา แล้วก็แรปเตอร์หุ่นออกแค่แบ็คลิโอเล่ตัวเดียวเลย อ่าหมดแล้วเกลี้ยงเลยไปครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่าใครจะได้โดนเวฟไปทั้งสี่คนครับผมไปกันเลย มาในส่วนของการประกาศรางวัลกันดีกว่าครับผมซึ่งที่ได้ไปใน live stream ครับผมก็คือ WarRobots นี่เลยตอบมาว่ามูรูเมสครับมา แล้วก็ต้องคัดลอกที่อยู่ที่ผมให้เพื่อนได้ลงไอเดียไว้นะเป็นคลิปไลฟ์สดครับ เอามาวางไว้ตรงนี้ และที่สำคัญนั้นเพื่อน จะต้องมีคำว่า DMBL ด้วยมาดูกันว่ามีผู้ที่ทำถูกกติกาอยู่ทั้งหมดกี่ คน ผู้ที่ทำถูกกติกาครับผมมีอยู่ทั้งหมดสามสิบเก้าคน แหมก็โดรนนะนะมันก็ได้ไปแล้วมันก็อัพยากนะ อัพแพงๆโอเคครับผมมาดูกันว่าบุคคลทั่วไปทั้งสามคนเนี่ยจะเป็นใครบ้างครับผมไปครับผมมาดูกันว่าใครจะได้ไปคนแรกครับผมคือคุณเม้งครับ เย้เฮ้ยคนนี้ก็สมาชิกไงแล้วก็ได้ไปด้วยครับผมเฮ้ยก็ได้ก็ได้ไปเลยสิ เดี๋ยวกันนะคัดลอกที่คัดลอก ไอ ดี มาครับผม นี่เป็นสมาชิกด้วย ใส่ดอกจันไว้ให้รู้ว่าเป็นสมาชิกครับผมไหนดอกจันอยู่ไหนเนี่ยปาบปาบโอเค ยินดีด้วยครับ และคนต่อไปครับผม นั่นก็ คือ คุณนบครับผม ใช่หรือเปล่า <laughs> No อ่า เอช เอ็ม นะครับผมสามหรือเปล่า ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไปเลย เย้ อ่าคัดลอกมาครับ เจอก็ให้ครับผมวางไว้ stream ด้วยนี่ไงนานๆมาทีนะ stream นะ และรางวัลทั่วไปครับผมไม่ใช่สิและรางวัลสุดท้ายครับผมจะเป็นของใครครับผมรางวัลสุดท้ายเป็นของ เกมดอเจ็ดซอ <laughs> เรียกซะยากใช่ไหม เจ็ด พี นะครับผม เซเว่น พี ซ้ำไหมเอ่ย อืม ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไปเลย <laughs> โอเคโอเคพอพอพอ เดี๋ยวจะแดงซะ แล้วก็ปั๊บอ่าเรียบร้อยครับผม และขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในเดือนธันวาคมนี้ผมก็ยังมีกิจกรรมแจก ดี เจม อยู่นี่เลย หนึ่งพันห้าร้อย ดี เจม ครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี เจม แล้วก็ ห้าร้อย ดี เจม สอง รางวัล กติกาง่ายๆครับผมคือเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปอย่าลืมใส่โค้ด DMBL เลยนะครับผมทุกยอดทุกๆสิบเหรียญเนี่ยก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ในการสุ่มจับรางวัลครับที่สำคัญเพื่อนๆใส่ชื่อ ไอ ดี แพลตฟอร์มมาในข้อความด้วยนะครับผมสิทธิ์เฉพาะของผู้ที่ทำถูกกติกาเท่านั้นนะคือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอ่ะผมก็ไปตามล่าเจ้าของชื่อนั้นอ่ะว่าเขาเป็นใคร ไอ ดี อะไรครับผมคราวนี้ผมจะไม่ตามแล้วนะเฉพาะเพื่อนๆที่ใส่มาครบนะครับผมทั้งชื่อ ไอ ดี แพลตฟอร์มนะนะนะแล้วคอยติดตามกันนะผมว่าครั้งต่อไปจะมีอะไรมาแจกสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย